สวัสดีค่ะพี่น้อง อ่า ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลง <laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปค้าขายนานแล้วนะคะ เราก็มาลงคลิป อ่า ค้าขายค่ะ เสียงอาจสิรบกวนแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าร้านอยู่ติดถนนค่ะ ตัวนี้ก็อยากออกกล้องนำค่ะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปนานแล้วค่ะ อ่า เกี่ยวกับคลิปค้าขายเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีเนาะค่ะ การผลิต เก็บเกี่ยว กะ ค่ะ มาต่อค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เบรกไปขายของ ฤดูเก็บเกี่ยวเราก็จบแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำข้าวขึ้นเล้า เต็มยุ้งเต็มเล้าทุกคนเนาะค่ะเนาะ ข้าวคือสิได้หลายเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวได้หลายแต่ว่าราคาก็บ่ค่อยดีค่ะพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยก็แพง ข้าวถูกถูกค่ะพี่น้อง เงียบคักเงียบแน่ค่ะ ช่วงฤดู ข้าวขึ้นเล้าร้านของชำร้านขายข้าวสาร จั่งช่องบ้านน้อยก็กองเต็มไว้เอเล่อยู่ค่ะพี่น้อง บ่มีคนมาซื้อเลย <laughs> ช่วงนี้ก็อย่าตุนข้าวเด้อจ้า บ่ต้องซื้อข้าวตุนเด้อ เดือนธันวา มกรา กุมภา ซื้อไว้น้อยน้อยบ่ต้องซื้อหลายค่ะพี่น้อง ช่วงที่เริ่มขายข้าวได้ก็พู้นล่ะจ้า เมษาลงไปพู้นล่ะจ้า ค่อยจะเริ่มตุนข้าว ลูกค้าก็เริ่มมีมาเรื่อยเรื่อยค่ะ เพราะว่าข้าวเพิ่นก็สิเริ่มหมดแหน่เนาะค่ะเนาะ ต้อน สีต้อนกันปีใหม่ สีต้อนกันสงกรานต์ก็สิเริ่มหมด แล้วก็สิมาหาซื้อข้าวกันแล้ว ตั้งแต่เมษาลงไปเด้อพี่น้อง ค่อยตุนข้าวหลายจักหน่อยค่ะ ช่วงนี้ร้านขายข้าวอย่าเพิ่งตุนข้าวหลายค่ะ เพราะว่าข้าวราคาบ่ดี แล้วก็คนมีข้าวกินอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งเก็บเกี่ยวขึ้นเล้าเนาะค่ะเนาะ คันเราซื้อมาหลายเราก็เจอปัญหาข้าวมีมอดลงเนาะค่ะเนาะ ข้าวมีมอดลงแล้วก็ข้าวเราก็บ่สดจั่งซี้นะ มันก็บ่แซ่บบ่หอมค่ะ จ้ะ อ่า เพื่อนเพื่อนหลายหลายคนก็หลายหลายคนก็คงสิได้กินข้าวใหม่กันแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้าวใหม่ปีนี้ก็บ่แพงค่ะพี่น้อง ช่องบ้านน้อยขายกิโลละยี่สิบบาท ยี่สิบสามบาทค่ะ ข้าว ข้าวรวมก็โลละยี่สิบบาท ข้าวที่หนึ่งก็โลละยี่สิบสามบาทค่ะ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ข้าวปีนี้บ่ บ่ บ่ปานใดค่ะ ข้าวถูกมากมากเลย ร้านของชำก็เงียบเหงาค่ะพี่น้อง หมดเงินเยียวยาจากรัฐบาลแล้ว <laughs> ก็สู้กันไปคือเก่าค่ะพี่น้อง มีหยังก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ สู้สู้ไปนำกันค่ะ ช่องบ้านน้อยก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับ อ่า ค้าขายเนาะค่ะ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดกันไปจั่งซี้ล่ะจ้า สู้สู้กันไป ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะพี่น้อง อ่า มาบอก อ่า พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ ถ้าผู้ใด อ่า ซื้อเน้น เน้นขายข้าวสารเป็นหลักคือช่องบ้านน้อยค่ะ บ่ต้องซื้อข้าวมาตุนหลายเด้อช่วง อ่า ธันวา มกรา กุมภาเนี่ยจ้ะ เพราะว่าข้าวมันถูก มันขายบ่หมด ช่วงที่เราตุนก็คือพู้นน่ะจ้า เมษาลงไปพู้นล่ะจ้ะ เป็นช่วงที่เริ่มขายข้าวแล้วค่อยซื้อไว้หลายหลายค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เงียบ เงียบมากมากค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งช่องบ้านน้อย ไปเบิ่งร้านช่องบ้านน้อยค่ะว่าช่องบ้านน้อยมีหยังขายแหน่ เงียบขนาดใด ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง <laughs> เงียบเงียบบ่มีคนเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาแวะเบิ่งช่องบ้านน้อยค่ะว่าช่องบ้านน้อยขายสินค้าอิหยังจ้า ช่วงบ่ายบ่ายค่ะพี่น้อง บ่มีลูกค้าเลยค่ะ เงียบขนาดเลยค่ะพี่น้อง เงียบคักเงียบแน่ พาไปชมร้านค่ะพี่น้อง หนึ่งชั่วโมงลูกค้ามาคนหนึ่งค่ะพี่น้อง เงียบหลาย ร้านนี้ก็สิเป็นร้านขายข้าวสารค่ะ ชั่วโมงหนึ่งลูกค้ามาคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย เงียบหลาย บริเวณในบ้านค่ะ ในร้านค่ะพี่น้อง ช่องบ้านน้อยก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า กุ๊กกุ๊กเกี๋ยๆอยู่กับร้านแบบนี้ล่ะจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ช่องบ้านน้อยก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งอ้อมร้านเนาะค่ะเนาะ ว่าช่องบ้านน้อยขายอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ